สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะ มาแล้วครับงานแปลง แปลงนี้ยายเอา500เที่ยวนะ <laughs> 500เที่ยวนะแปลงนี้นะ มาแล้วครับลงงานมาแล้ว นี่ <laughs> นี่ยายคุมงานเองนะยายนะ ยายแจกตัวเองครับ ของลูกชายก็ได้กี่เที่ยวแล้วไม่รู้ แกได้กี่เที่ยวแล้วไม่รู้ลุงชาย สองเที่ยว เอาลงลึกๆลงลึกๆ นี่ พอทางนู้นจะตกหนู ล้อนู้นจะตกแล้วหนู นี่ ปลา เอา สับยกสับยก นี่บรรยากาศหน้างานเทหน้างานแปลงครับ แปลงใหญ่นะ ปลา ฉีกต่อเลยใช่ไหมครับ ครับ ลูกเจ๊กได้ยัง มา ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ไปอีกไปอีก ปลาเจ๊กนะ เขียวมะนาวครับ ป๋าเด่นดันเองเลยนะ ป๋าเด่นล้มกองดินเองเลยนะ เรียบร้อยครับ โอ้ดินสวยนะ ดินสวยมาก ไปแล้วครับ ลูกเจ๊กเรา มาดูป๋าดันนะ เดี๋ยวมีช็อต นี่แหละ จังหวะนี้แหละ คุณปูนะคุณปูนะ แจกตั๋วนะครับ รับหน้าที่แจกตั๋วหนึ่งวันนะวันนี้นะ ลึกๆไปลึกๆไปเลยไปเลย ไปเลย <laughs> ไม่เอามาลงเลย นี่ โอ้ฝุ่นเนอะบาดเลย หอยตรุ่ม นี่ โอ้เสียงสับเกียร์เลย ไปเลยไปเลย น้องฟอร์ดตุดระเบิดมาเลยนะ โอ้ ไปไป ว้าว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 เดี๋ยวจม ป๋าดันเลยนะ ไม่สับยก สับหน้ายกครับ วันนี้ดูการทำงานนะทีมงานประเด็นเรา ทีมงานหมู่หนึ่งครับ <laughs> ทีมงาน เสม็ดหมู่หนึ่งนะ หมู่สองนะหมู่สอง บรรยากาศ สมัยตอนเป็นเด็กนะนั่งดูฟอร์ดครับ 6610นะ ตัวแรงในตำนานเลยนะ โอ้มาสองเลย มาทีเดียวสองคันเลย ดูที่พงนะ <coughs> เล็กโรโน ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย อีกไหมถึงรั้วนู่นน่ะเข้าไปนู่นน่ะ
เฮ้ยเนี่ย
ได้ไหมมันมีเหล็กอยู่ตรงนั้นอันตรายเอายกรถ ยกรถยกรถ ยกเลยมีท่ออยู่ตรงนั้น
ไปเลย
พอแล้ว เดี๋ยวแจกตัวลองเช็คกัน ไปเลยไปเลย เบี่ยงต่อไปทางนี้นะลุง ต่อไปทางนู้นเลย ไปเลยครับไปเลย เอาลงลึกๆ ไปเลยไปเลย ว้าวว้าว อ้าว ลงซะแล้ว ขึ้นไหวไหมป่า โอ้ เดี๋ยวมาดูทางนี้ เขียวมะนาวเล่นซะแล้วไปเลย สบายสบายนะ210ครับ KO 84มาแล้วครับมาแล้ว มาปลาออกมาก่อนมา ชุบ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  ไปเลยไปเลย นู่นนะลุง อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ ลึกไปว่ะ ต่อคุณปู่นะยาวนะ อ่ะสับยก เรียบร้อยครับ ไป ยกเลยครับยกเลย นี่ สายแบกกระแทกท้าย